เศร้าจริงๆเลยชีวิตตอนเนี้ย เอาค่อยๆระบายไปลูก เดี๋ยวหมดแล้วคุณครูเหลาให้ ให้พี่พลอยช่วยไหม ไม่เหรอ อ๋อ โอมทำเองนะ อืม อ่ะ ค่อยๆทำไปครับ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาขันกับสีน้ำมาแตะก็สวยนะ อ่า ค่อยๆทำไป เศร้าจังเลยชีวิตเนี้ย ค่อยๆระบายสี คุณครูเอาคัตเตอร์มาเหลาให้ดีกว่า จะได้ออกมายาวๆ